เอาละครับทุกคนสวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับ verse piece นั่นเอง และวันนี้ผมจะมาสอนหาดาบ Cid V2 แล้วก็ดาบอะไรวะ เออช่างมันเถอะเดี๋ยวผมให้ดู โอเคครับก่อนไม่ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมและเราไปเริ่มกันเลย โอเคครับเริ่มมาจะเป็นดาบอะไรวะนะครับ เออ ก็ไม่รู้ชื่อนะครับผม ก็วิธีหาก็โคตรจะง่ายนะครับผม นี่ skill Z skill X จะเป็นประมาณนี้แล้วก็ skill C นะครับผม ซึ่งจะมีอยู่3 skill นี้นะครับผม ก็มีอยู่แค่3 skill นะ แล้วก็นี้เป็น damage รวมแล้วก็อัพ status แบบตันเลยนะครับผม ลา damage ก็ประมาณ 80,000 กว่านะ ไม่ค่อยแรงมากอะดาบ Cid ผมประมาณ 200,000 300,000 เลยอะ วิธีหาก็ให้เรามาตรง NPC ตัวนี้แล้วก็เป็นเกาะใหม่นะครับเวล 7,500 มันจะบอกให้เราไป leave the game and join อะไรสักอย่างให้เราออกเลยนะครับผม พอทุกคนออกมาแล้วให้ทุกคนเลื่อนลงมาเลย แล้วก็มากดตรงนักพัฒนานะครับผม โอเคก็รอสักครู่หนึ่งนะครับผมเน็ตผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเค ซึ่งมันจะมีตรงให้กดเข้าร่วมนะครับ ตรงนี้นี่ ตรงที่เมาส์ผมวงกลมอยู่นะครับ ตรงนี้นะฮะ ซึ่งผมกดเข้าร่วมไปแล้วนะมันถึงไม่มีนะ แต่สำหรับใครที่ยังไม่กดมันถึงจะมีนะครับผม ต่อไปเลยครับเป็นดาบ Cid V2 นะ โอเคดาบ Cid V2 นะฮะก็ผมก็ยังไม่มีนะ แต่ผมพอรู้วิธีการทำอยู่ ก็ให้ทุกคนไปที่เกาะแรกเลยนะผม เกาะแรกไปทางไหนวะไปที่เกาะแรกเลยนะฮะ พอมาถึงเกาะแรกแล้วก็จะเจอกับ NPC ตัวนี้ให้เรากด E ไป เนี่ยมันจะขึ้นว่า Cid แล้วก็ S อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ใช้ 2,500 Shadow Fragment นะฮะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นดาบหรือเปล่าแต่ผมคิดว่านะมันน่าจะเป็นดาบ 100% แหละ ก็มีประมาณนี้นะผม สำหรับ ดาบใหม่2ดาบก็คือดาบอะไรวะที่ผมไม่รู้นะครับ ไม่รู้ชื่อ แล้วก็ดาบ Cid V2 นะครับผม โอเคคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะผม ถ้าผิดพลาดอะไรก็ขออภัยทุกคนด้วยนะผม ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดไลค์ผมด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและเจอกัน bye bye